จะลงนะลง
โอ้ เป็นยังแม่นี่
สิก้อย
ฮะ
สิลาบ
ลาบอีหยัง
ลาบบักหอย
อ๋อลาบบักหอย เป็นตาแซ่บเนาะ
บีบมะนาวกันจักหน่อย
ไปยังนี่
บักนาว
บ่หอยอีหยัง
หอยเชอรี่เฮานี่แหละ
เชอรี่เอา
มาลาบ นี่
อีหยังนี่
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
แซ่บเนาะ
อีหยังอะ
หอม ใส่กันไปเลย ไอ้น้ำปลาเฮาอยู่ไสล่ะ น้ำปลาอยู่ไสล่ะ ไป ใส่ผักแค่น้อยอีก พอ ใช้ได้ สีสัน ลาบหอย
ป๊าดเป็นตาแซ่บจังพ่อ
แซ่บมันนี่ก้อยหอย
ก้อยหอย เอาจัดเลยพ่อจัดเลย
เออมาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ก้อยหอยก้อยหอย ว้ามัมมัม โอ้สู้ตัว
มาแต่ไสนี่
ทำปลูกหญ้านั่นแหล้วมันทันแล้วไปเบิ่งน้ำนาว่าน้ำหญ้ามันทะลักลง ทดสอบ
โอ้สีสันเลย
หอยหน้ากันหลาย หอยเชอรี่ จะเปิด
ลูกโดดเนี่ยลูกโดดลูกโดด
ใส่ลำหนุน
มีลูกโดดอยู่เลย เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บ นั่งกรอบๆเลยนะบ้าจัง เฮาบ่มีสูตรมันนี่เด้ ต้องลวกพอดีพอดีถ้าเฮาลวก บ่นี่มันกันตัว เอามือละมันแต่แซ่บเนี่ย พี่น้องเอ้ยมาเด้อเด้อนี่ก้อยหอยมื้อนี้ ลาบหอย ลาบซุป จากดงนะดอก
เออ
พอดีเลย กรอบนะกรอบกรอบเลย
หอมข้าวคั่วเนาะ
กรอบก็หอม เออคำใหญ่ๆจังนะ มะเขือ คือข้างหวาน
มื้อนี้บ่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกเนาะ ลมมันแรง
ลมแห้ง ไปเปิดน้ำหนาวหนาวหนาวมาต่อนะ อากาศเย็น กรอบดีว่ะ เอาต้มพอดีพอดี ต้มสุกห้าง มันเหนียว น้ำหอนปุ๊บใส่ปุ๊บ ฝามันเปิดปั๊บจักหน่อยก็เอาลง มันจะกรอบค่อย
อืม
บางคนก็ต้มมันจนสุกแห้งอะ <laughs> สุกแห้งมันก็เป็นเหนียว ต้องหูจักนี่มันนี่ตัวเอาไว้ พอดีกรอบกรอบกรอบ ก็โดนละเส้นเจ้านะ ผักเดา กลมๆเนาะ ของดีกว่า พอดีเลย
ข้าวคั่วกับอะไรนะ ข้าวคั่วหอม โอ้ยอีเมียจัดจานทีแล้วนะ นี่หอดไอ้บักนาวเลยพี่น้อง ใส่บักนาวเนาะ
กระเดาอย่างนี้ โอ้ซื้อกันมาซื้ออยู่
ถือกันอยู่บ่
คมๆนำๆเลยบ่ ได้ลวกได้นี่
กระเดานะ กระเดาบ่ได้ลวกพร้อม
บ่ได้ลวก ไปกินมือก็แซ่บเว้ยพี่น้องเอ้ย ตอนเราลวกก็ขาดหนึ่งนะ ครับเราลวกก็เอา ถ้าใบลวกก็ลวกขาดหนึ่ง
กินได้เบิดเลยบ่ กินได้เบิดเลย กินคำใหญ่ๆ บุ่มๆ
เนาะ
น้องเอ้ย ไปเบิ่งผู้หนึ่งเรากิน อู้ เราใส่คำใหญ่ๆ เลย ยำกวบกวบกวบเลย
ทั้งลง
หลายบ่หอยเชอรี่อยู่นั่น
หลาย นี่เปิ้นนำ <coughs> ยังไปเก็บอีกอยู่
ตะกี้คนเขาบ่ค่อยกินปานใดเนาะ
บ่
หอยเชอรี่
แต่ 2 ปีมาหันเขาว่าบ่ค่อยมี
สูญพันธุ์เลยวะ
สูญพันธุ์
แต่ก่อนนี่เป็น เขาเรียกว่าเป็นศัตรูพืชนะฮะ โดยเฉพาะข้าวนา นาปัง ปัจจุบันนี้คือหาไม่ได้แล้ว หายาก หายาก
นาก็บ่ได้เฮ็ดนาเฮ็ดหยังมา เฮาบ่ใส่นั่นเด้ บ่ได้ใส่ยาใส่หยังดอก หอย
ตะกี้เราไปซื้อยาฆ่าหอยมา
ฆ่าหอยฆ่าหยัง <coughs> ปีนี้บ่ได้เลย บ่มีหอยให้ฆ่าซ้ำ
บ่ต้องฆ่าเลย
เออ โอ้ ตอนนี้กัน
สิมีชาวบ้านมาเก็บแล้วก็เอาไปขาย
เก็บขาย
กินคำใหญ่ๆ จะแซ่บดีนะ คำเยงพอ แบบ
อืม
ใหญ่เลยนะ
อืม
เออ
อืม อืม
ผู้ชมท่านใดไม่เคยลองนะฮะไป หาลองก็ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ก้อยเหรอแม่
ก้อยลาบ
ก้อยลาบหอยเชอรี่นะ
กดมา
อาหารภาคอีสานนะฮะ
โอ้แซ่บหลายพี่น้องก็แซ่บแซ่บอ่ะ หมดจานแล้วเนี่ยก็ <coughs> ก็
ครับแต่แสบดีนะ
แซ่บ <coughs> กรอบดีนะหอมข้าวคั่ว อ่ะอิ่มแล้วล่ะ จะลืมกด ตะไคร้กดกระดิ่งให้ช่อง ทำมาหากินด้วยนะครับ